สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ ไทยมีดี ดอท คอม ช่วงอร่อยรอบโลก อร่อยไปกับเมนูนานาชาติจากฝีพระหัตถ์หม่อมเจ้าฑิฆัมพรห้ามพลาด เด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่กับรีสอร์ทบรรยากาศธรรมชาติท่ามกลางหุบเขา และวันนี้หม่อมเจ้าฑิฆัมพรหรือท่านชายเม็ดบัว ได้จัดเตรียมอาหารโดยฝีพระหัตถ์ให้ทั้งคุณเอและคุณนิรุตได้ชิมกัน
พี่เอ๋
อย่าเพิ่งโดนจะถ่ายรูปก่อน
ควรควรจะถ่ายผมมากกว่าไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เด็กสมัยใหม่ต้องต้องถ่ายพวกอะไรอย่างงี้บนโต๊ะ
เอาละครับ เดี๋ยวเดี๋ยว คือคือมันเป็นความทรงจำคุณผู้ชมครับเราได้ทานอาหารหน้าตาดีๆคุณผู้ชมนี่เป็นมื้อค่ำที่ ต้องจดจำไว้อีกหนึ่งมื้อคุณผู้ชมครับเราอยู่ที่บ้านเม็ดบัวนะครับแล้วอาหารทั้งหมดเนี่ยเราได้รับเกียรติจริงๆฮะ
น่าดู จากฝีพระหัตถ์ของ
ใช่ครับของของท่านชายเม็ดบัวกรุณาปรุงมาให้เรา
ครับ ทุกอย่าง
นี่น้องแกะครับ
ส่วนไหนของน้องครับ
นี่ส่วนไหน
ขาครับ
น่องแกะอก
ตอนนี้เราจะเตรียมแกะขาอันนี้มันเป็นส่วนขาแกะแต่เขาได้เลาะกระดูกออกแล้วเราก็จะหมักก่อนเพื่อ จะเตรียมเอาเข้าเตาอบก่อนอื่นขั้นแรกเราจะต้อง เอากระเทียมใส่เข้าไป เราก็เจาะรูนะปึ๊บก็กระเทียมยัดเข้าไป หัวใจของมัน สำหรับแกะที่สำคัญที่สุดก็คือโรสแมรี่ มันคู่กัน ไทย นี่พริกไทยขาว อันนี้พริกไทยดำ เกลือ เนี่ยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วมันจะมีน้ำมันแกะหยดไปที่ก้นถาดซึ่งเราจะเก็บไว้ใช้ทำซอสเกรวี่สำหรับราดแกะได้
อร่อยมากเลยครับ หนังข้างบนกรอบ
ครับ
มันมันหั่นทีเดียวก็พอเลยไง
ครับ
มันไม่ต้องหั่นหลายทีแบบผม เนี่ยมันกำลังพอดีเลยบางแล้วมันจะไม่เหนียวด้วย หนังที่ฝ่าบาท อบเนี่ย ให้น้ำมันเข้ามา มาปรุงรสของเนื้อแกะ
แกะเขานุ่มมากคุณผู้ชมครับ หอมแล้วก็มีกลิ่นของเขาเองนะฮะกลิ่นของเจ้าโรสแมรี่นี่แล้วก็
ไปช่วยดับกลิ่น
แล้วก็กลิ่นตัวเขาเองเนี่ยประมาณหนึ่งเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ
แบบว่า
ครบ จุดนี้เขามีน้ำน้ำนี่ไว้อุ่นแล้วก็ราดน้ำเกรวี่ครับแต่ว่าต้องมีการ
จะจุดได้ไงนะเมื่อพอพอปล่อยแล้วมันก็ดับสิ เนี่ยพอปล่อยมันก็ดับจะเอามายาวทำไมอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อ ครับ อันนี้คือน้ำเกรวี่ที่ราดแกะ
น้ำ
เป็นซี่โครงหมูคุณผู้ชมครับบาร์บีคิว
ท่านก็มีส่วนผสมอะไรต่ออะไรทำให้ด้วยแล้วก็
ครับท่านอธิบายไปเรียบร้อย
ใช้เวลาอบสามชั่วโมงท่านบอก
ตอนนี้เรากำลังจะทำ ซี่โครงหมูลมควัน อันนี้คือเตา มันเป็นเตาเขาเรียกเตาสำหรับสโมกคือลมควันนะ อันนี้คืออุณหภูมิ พอเตาร้อนเนี่ย การลมควันเนี่ยมันต้องใช้อุณหภูมิอยู่ระหว่าง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส นะ คราวนี้เราก็จะเอาหมู วางไว้บนเตา พอเราก็ปิดครอบไว้อย่างเงี้ย มันเป็นอาหารที่เราก็ใส่ทิ้งไว้ เราก็เดินไปทำอะไรได้ สบายดีไม่ต้องนั่งเฝ้ามัน <laughs>
พี่เอ๋
ครับ
ฟันธงเลย
ว่า
ซี่โครงหมูแดงบาร์บีคิวของฝ่าบาทเนี่ยคือ
ครับ
บาร์บีคิวหมูแดง
อืม เขามีความหอมของย่างนะครับ
เขาอบ เขาไม่ได้บาร์บีคิวแบบอเมริกัน
อืม
อเมริกันจะเป็นเตาย่าง
อืม แต่ก็มีความ burn ของผิวหนังเขาประมาณหนึ่ง เขาเป็นบาร์บีคิวที่รสชาติไม่ไปฝรั่งคุณผู้ชม
ได้ไงผมบอกไม่ไปฝรั่ง
ไม่ไปฝรั่งเลย
ไปทางหมูแดง
ไปไปไปทางนั้น แล้วก็ดันไม่หวานซะด้วยนะ กับข้าวที่นี่ผมว่าฝีมือท่านน่าจะไม่ค่อยติดหวานเท่าไหร่ ท่านจะทำทำกับข้าวรสจัดๆ แล้วก็ไม่หวาน นอกจากอาหารเอ่อทางสไตล์ยุโรปแล้วคุณชายยังทำเรื่องอาหารไทยได้ดีด้วยนะครับ ข้าวผัด ปลากรอบ แกงเขียวหวานเนื้อ แล้วก็นี่ครับ
อะไรอ่ะเอาพูดไปแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
เดี๋ยวนี้หาทานยาก
เพราะ
แต่ว่า ไม่ค่อยมีคนกินไง เขาก็เลยไม่ค่อยขายทำขายไง
อ๋อครับ
อ่าต่อไปเราจะทำแกงเขียวหวานเนื้อ นะก่อนอื่นเราก็ติดไฟปุ๊บเราก็เอาหัวกะทิเยอะหน่อย กะทิใส่ไปเคี่ยวไว้ก่อน ต้องให้มันเดือดจนแตกมันถึงค่อยเอาน้ำพริกแกงเขียวหวานลงไปผัด นี่เราก็เติมหางกะทิเข้าไป เติมน้ำลงไปไดลูทมันหน่อย เราก็ปิด ฝาหม้อไว้ เคี่ยวสัก ชั่วโมงหนึ่งพอ ตอนเราจะทานเราก็มาอุ่นให้มันเดือดแล้วก็ใส่มะเขือมะเขือพวงแล้วก็แล้วแต่ชอบอะไรก็ใส่เยอะได้ แล้วก็ใส่ใบโหระพาก็เสร็จทานได้
ยมคำแรกกัดเข้าไปเจอปลากรอบแล้วก็มีความหอมของเจ้าโหระพาทานคู่กันกับแกงเนื้อนี่พอดีมากแกงแกงเขียวหวานเนื้อเนี่ย
เขียวหวานทุกอย่างผมยังไม่มีอะไรติเลยนะเนี่ยนี่เรานำเสนอสำหรับท่านผู้ชมที่จะมาแบบเป็นครอบครัวหรือมาเป็นหมู่คณะกับเรา
ครับ อ๋อ ครับ คุณผู้ชมถ้าจะสั่งขาแกะไซส์ขนาดนี้
ต้องสั่งบอกล่วงหน้านะ
ต้องหนึ่งล่วงหน้าสองต้องมาหลายคนหน่อยเพราะเราทานกันสองคน
เรามาทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเมื่อท่านผู้ชมมากับเราอย่างเงี้ย
ครับสถานที่ใหญ่มากับลีลาวดีฮอลิเดย์มากับ Image Holiday มากับ Elite Holiday คุณผู้ชมครับ
แล้วลีลาวดีฮอลิเดย์ มากับ นั่น แล้วก็ต้องการจะมาอยู่อย่างนี้และอยากจะทานเมนูแบบนี้หรือไม่อยากจะทานแบบนี้อยากจะทานแบบที่ท่าน
ครับ ครับ ครับ
อยากจะทานก็โทรมาบอกเราก็จะเตรียมไว้ให้
ครับ ครับ เรา
โดยฝีมือของฝ่าบาทท่านเม็ดบัว
เราเลือกสรร เมนูแปลกๆสถานที่ดีๆ เพื่อการท่องเที่ยวที่มีความสุขคุณผู้ชมครับ ที่นี่คือบ้านเม็ดบัวคุณผู้ชมจดไว้เลยฮะบ้านเม็ดบัวอยู่ที่โป่งแยงนะฮะอำเภอแม่ริมเออไม่ใช่จะหากันง่ายๆนะครับแล้วบริษัท
ทุกอย่างยากหมดเมื่อครั้งแรก
ครั้ <laughs> งแรกจะยากหน่อย
ถ้ามาแล้ว
ครับ
ทุกอย่างจะง่ายและจะมา ง่ายๆตลอดตลอดทานข้าวกันครับ
คุณผู้ชมทานข้าวกันครับ
อืม
ช่วงหน้าล้วงสุดเด็ดเคล็ดลับเมนู lobster ระดับมิชลินสตาร์